ข่าวล่าสุดจากนิตยสาร Bestcar ก็มีการส่งภาพหลุดของ เอส ยู วี รุ่นหนึ่งจากค่ายโตโยต้าเป็นการมองสันนิษฐานว่า ห้าร้อย ดี กำลังจะเปิดตัวในอีกไม่ช้านับจากนี้ จะใช้ชื่อว่า Land Cruiser เอฟ เจ จริงๆ แล้ว ชื่อ เอฟ เจ นี่เป็นชื่อที่เคยตั้งมาก่อนในชื่อ เอฟ เจ Cruiser เอาชื่อมาตั้งใหม่กันอีกรอบหนึ่ง ดีไซน์ภายนอกจะมีความคล้ายคลึงกับ Land Cruiser อี วี แต่มีเส้นสายที่โค้งมนกว่าเดิมอีกเล็กน้อย ด้านหน้าถอดแบบมาจาก Land Cruiser สี่สิบ เส้นสายด้านท้ายดูมีความเป็นรถทรงกล่องสไตล์วินเทจ ภายในจะดูมีความเหลี่ยมคม หน้าจอสัมผัส เก้า นิ้ว เบาะสองแถว ห้า ที่นั่ง เสาประตูบริเวณที่ตั้งชันขึ้น และกระจกมองข้างจะย้ายมาแก้มประตูเหมือนกับไฮลักซ์แชมป์ทุกประการ รายละเอียดเบื้องต้นของมิติตัวรถใช้พื้นฐานมาจาก Toyota Fortuner ขยายร่างให้เล็กลงกระทัดรัด ความจุห้องเก็บสัมภาระท้ายรถ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ลิตร ถือว่าเยอะสุดในตลาดรถ เอส ยู วี